ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม mystyle marvel เช่นเคย แต่ในวันนี้ผมไม่ได้มาทำเรื่องเกมหรอกนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดอยากจะทำมานานแล้ว และในที่สุดก็มีเวลาทำสักที ก็คือตั้งทฤษฎีอนิเมะครับ เพราะว่ามันมีอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกติดอกติดใจกับสิ่งหลาย ๆ สิ่งที่อยู่ภายในครับ มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้กับอนิเมะเรื่องนี้ ชื่ออนิเมะนั้นคือ Made in Abyss Dawn of Deep Soul The Movie ครับอ้อต้องบอกก่อนครับว่าอนิเมะที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ทำเป็น movie นะครับ โดยที่เรื่องนี้นะครับมีผลงาน base มาจากมังงะครับ มังงะ Made in Abyss ปกติราคาเล่มละ 130 บาท หากผู้ชมอยากลองซื้อมังงะมาอ่านต่อจากเมะก็ได้นะครับ สนุกดีเหมือนกันภาพสวยด้วยผมขอแนะนำครับ โดยที่ตัวละครที่เราจะพูดถึงภายในวันนี้ก็คือ bondrewd เจ้าแห่งรุ่งอรุณนั่นเอง ถือว่าเป็นตัวร้ายของภาค movie ที่ดีไซน์ตัวละครออกมาได้ดูดีและเท่เป็นอย่างมาก แต่ว่ามันมีอีกหลายสิ่งที่พวกเรายังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละคร bondrewd ดังนั้นในวันนี้กับผมจะมาตั้งทฤษฎีจากสิ่งหลาย ๆ สิ่งที่เรารู้กับบอนดรู แต่บางสิ่งกับผมอาจจะคิดขึ้นเองก็ต้องขออภัยด้วยครับ อ้อลืมบอกไป คลิปนี้สปอยแหลกนะครับ หากท่านผู้ชมยังไม่ได้ดู movie มาแล้วล่ะก็ขอให้ไปดูก่อนจะมาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ผู้ที่จะสามารถใช้นกหวีดขาวได้นั้นจำเป็นต้องเป็นผู้ที่ผ่าน Abyss ชั้น 5 มาแล้วเสียก่อน หรือ Last Strike ถิ่นสุดท้ายที่เหล่านักสำรวจจะกลับขึ้นมาแล้วยังหลงเหลือความเป็นมนุษย์ไว้อยู่ โดยนกหวีดขาวณปัจจุบันมีเพียง 5 คนเท่านั้น ไลซ่าจอมทำลายล้าง โอเซนผู้ไม่ไหวติง bondrewd เจ้าแห่งรุ่งอรุณ สลาโจผู้ลึกลับ วาคุนะผู้ถูกเลือก ซึ่งใช่แล้ว bondrewd ก็เป็นหนึ่งในเหล่านกหวีดขาวด้วยเช่นกัน bondrewd ได้กล่าวไว้ว่า การที่จะสร้างนกหวีดขาวจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าศิลากังวานชีวิต และ bondrewd ยังบอกอีกว่า ต่อให้เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ท่วงทำนองไม่ตรงกัน ก็ไม่สามารถใช้นกหวีดขาวนี้ได้ นั่นหมายความว่า นกหวีดขาวเป็นของที่เฉพาะคนหนึ่งคนเท่านั้น แต่ก่อนที่จะเป็นนกหวีดขาวนั้นจำเป็นต้องผ่านการแกะสลักมาเสียก่อน เพราะตัวศิลากังวานชีวิตนั้นไม่สามารถดึงพลังแบบเดียวกับนกหวีดขาวออกมาได้ โดยพลังของนกหวีดขาวนั้นก็คือความสามารถในการใช้สมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งอบิส นั่นเองครับ หากท่านผู้ชมได้ดู Made in Abyss ซีซั่นปกติไปแล้วแล้วก็ คุณจะได้เห็นการทดลองสุดวิปลาสของ bondrewd โดยการนำเด็กเข้าไปในลิฟต์ แล้วพาลงไปยังชั้นที่ 6 แล้วนำขึ้นมา การที่เราลงไปภายใต้อบิสแล้วขึ้นมานั้น เราจะโดนคำสาปของอบิสชั้นนั้นๆด้วย โดยที่คำสาปของอบิสชั้นที่ 6 เมื่อขึ้นมาก็คือ การสูญเสียความเป็นมนุษย์ โดย bondrewd นั้นต้องการทดลองนี้เพื่อที่จะได้ผู้ที่ได้รับพร ซึ่งผู้ที่ได้รับพรนั้นก็คือนานาจิ คำถามคือทำไมต้องเป็นเด็กด้วยล่ะ ใช้ผู้ใหญ่ไม่ได้เหรอ เพราะว่าเด็กนั้นคือผ้าขาวใสสะอาด ไร้สิ่งเจือปนไม่เหมือนผู้ใหญ่ ที่เป็นผ้าสีเทาที่ภายในมีความคิดด้านลบ เอาประโยชน์เห็นแก่ได้ ดังนั้นการที่จะทดลองอะไรสักอย่างกับเด็กตัวเล็กๆ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไร เพียงแค่ bondrewd ให้ความเชื่อใจ และให้ที่พักพิง กับเด็กเหล่านั้น จนเด็กเหล่านั้นยอมเชื่อใจในตัว bondrewd และทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ bondrewd ต้องการให้ทำ โดยที่ไม่รู้เลยว่า เบื้องหลังการทำดีเหล่านั้น คือการทดลองที่โหดร้ายนั่นเอง อัมบราแฮน ถือเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่คลุมเครือ เราไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดว่าพวกเขามาจากไหน พวกเขาเป็นใคร แล้วทำไมพวกเขาถึงยอมรับใช้ bondrewd กัน แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือ อัมบราแฮนน่าจะเคยเป็นมนุษย์กันมาก่อน เพราะว่ามีตัวละครตัวละครหนึ่งที่โผล่ภายใน flashback ของฟรุชกา ชื่อของเขาคือกูเอล่า เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยทำงานกับบอนดิว ซึ่งเขาเป็นมนุษย์ มีการพูด มีความคิด มีความรู้สึก เป็นคนที่คอยช่วยเลี้ยงดูพรุชก้าในช่วงเวลานั้นๆ แต่ด้วยการทดลองอะไรสักอย่างทำให้อัมบราแฮนเหล่านี้ไร้ซึ่งจิตสำนึกไร้ซึ่งความคิด ทำได้เพียงแต่ทำตามคำสั่งของ bondrewd ไปวันๆ ไม่ว่าคำสั่งเหล่านั้นจะพาพวกเขาไปตาย หรือจะไปทำอะไรก็ตามแต่ และอีกหนึ่งสิ่งที่เรารู้ ก็คือเหล่าอัมบราแฮนเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังของสมบัติ bondrewd นั่นก็คือโซอาโฮลิก สมบัติที่จะมอบความสามารถกึ่งอมตะให้แก่ผู้ใช้ หากยังมีสมบัตินี้อยู่ ผู้ใช้ก็จะสามารถเปลี่ยนร่างใหม่ได้เรื่อยๆ แม้ร่างกายจะตายแล้วก็ตาม โดยที่ bondrewd ใช้อัมบราแฮนเหล่านี้เป็นเหมือนดั่งร่างกาย แล้วใช้หน้ากากของ bondrewd และนกหวีดขาวของ bondrewd เป็นเหมือนตัว soul หรือก็คือตัวจิตวิญญาณของ bondrewd หรือก็คือตราบใดที่ยังมีหน้ากากและนกหวีดขาวของ bondrewd bondrewd ก็ยังมีชีวิตอยู่เสมอ โดยการเปลี่ยนร่างไปใช้ร่างของอัมบราแฮนที่อยู่ใกล้ๆนั้น แม้แต่เนื้อหาภายในอนิเมะหรือมังงะตอนนี้ก็ยังคลุมเครือว่าอัมบราแฮนคือใครกันแน่ และพวกเขามีจุดประสงค์อะไร มีความต้องการอะไรจึงตาม bondrewd มานั่นเอง
本当に素晴らしい冒険でしたね、プルシュカ。
พรุชก้า ใช่แล้วครับ ถือเป็นอีกหนึ่งฉากที่สร้างความน่าตกใจไปอย่างมากให้กับผู้ชมและตัวผมเองด้วยเช่นกัน ว่าไม่อยากเชื่อว่าบัก bondrewd แกก็จะทำขนาดนี้ พรุชก้าเป็นลูกหลานของอัมบราแฮนที่ถูกคำสาปชั้นที่ 5 ทำลายจิตใจไป แต่ในระหว่างนั้นแทนที่ bondrewd จะทำลายทิ้งเหมือนเด็กคนอื่นๆ bondrewd กลับเลือกเลี้ยงดูพรุชก้าเหมือนลูกแท้ๆของตัวเอง เพราะเชื่อว่าต้องมีบางสิ่งแน่นอนที่เพียงพรุชก้าคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ โดยชื่อพรุชก้านั้นมีความหมายว่าดอกไม้แห่งรุ่งอรุณนั่นเอง โดยที่ bondrewd นั้นได้จับพรุชก้าทำคลาทิช จนกระทั่งเธอกลายเป็นศิลากังวานชีวิตให้พวกริโกะได้ใช้กัน โดยต้องบอกก่อนว่าศิลากังวานชีวิตการจะเกิดขึ้นได้นั้นเอง
ตัวพลุชกา
ต้องมีความรู้สึกที่อยากผจญภัย หรืออยากทำอะไรสักอย่างเพื่อกลุ่มของริโกะจริงๆ จึงจะสามารถ กลายเป็นศิลากังวานชีวิตได้ เพราะศิลากังวานชีวิตนั้น เกิดขึ้นจากความรู้สึก ที่อยากทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง อย่างสุดหัวใจจึงจะทำให้เกิดเป็น ศิลากังวานชีวิตนี้ได้ นั่นเองครับ
おめえ何やってんだこんな時に。見つけたの。あ、ソアホリック。
โซอาโฮลิก หนึ่งในสมบัติศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของ bondrewd โซอาโฮลิกมีความสามารถในการย้ายจิตของผู้ใช้ ตามข้างต้นที่ผมบอกไปในข้อที่แล้วนั่นเอง แต่ผลเสียของสมบัตินี้ก็มีเช่นกันนั่นก็คือ ยิ่งตัว bondrewd ย้ายร่างใช้มากเท่าไหร่ จิตสำนึกความรู้สึกตัวตนเดิมของ bondrewd จะเริ่มค่อยๆขาดหายไป และจะถูกทดแทนด้วยบางสิ่ง ที่ไม่ใช่ bondrewd คนเดิม และหนึ่งสิ่งที่ bondrewd บอกก็คือ เขาเคยได้ทดลองกับตัวเองในการสร้างนกหวีดขาวที่เขาใช้ในปัจจุบันด้วย ซึ่งเขาบอกว่าในตอนนั้นเขายังเป็นมนุษย์ผู้น่าสงสารอยู่ จากสิ่งที่ bondrewd พูดมานั้น เราอาจจะบอกได้ว่า ถึงแม้จริงๆไม่เห็นชัดอยู่แล้วก็ตามแต่ bondrewd ได้สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปเสียแล้ว โดยตัวตนมนุษย์ของ bondrewd ที่เหลืออยู่นั้น กลายเป็นนกหวีดขาวไปเสียแล้วนั่นเองครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรวมทฤษฎีของ bondrewd เจ้าแห่งรุ่งอรุณ ในบางส่วนอาจจะมีความผิดพลาด